สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงเจิมเทวรูปพระอิศวรพระอุมาพระพิฆเนศวรพระนารายณ์และพระพรหมในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเสร็จแล้วพระราชทานเงินให้หัวหน้าพราหมณ์ผู้เป็นประธานในการประกอบพิธี ด้วยการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเป็นพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายกำหนดเริ่มพระราชพิธีในวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนยี่ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันจันทร์แรมหกค่ำเดือนยี่ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาอาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิชัยพัฒนา แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์จิตติพลังศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระบบแลกเปลี่ยนอากาศแบบ Protective Environment เพื่อติดตั้งภายในห้องทรงงานณสำนักงานมูลนิธิ ระบบสามารถปรับอากาศภายในห้องให้ปราศจากเชื้อโดยเทคนิคการเติมอากาศสะอาดเข้าสู่ห้องตลอดเวลาพร้อมปรับแรงดันภายในห้องให้เป็นบวก จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมซึ่งมีการพิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินงานในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม โดยตั้งแต่ต้นปีเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาล ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาล รวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงพยาบาลใน ห้าสิบหก จังหวัด ทั้งยังพระราชทานอาหารจากร้านจันกะผักแก่ราษฎร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และมีพระราชกระแสให้โครงการของมูลนิธิและโครงการทหารพันธุ์ดี จำหน่ายผลผลิตแก่ราษฎรในราคาย่อมเยา โดยโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมยังเปิดหลักสูตรเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพสู้ภัยโควิด สิบเก้า ออนไลน์ ผ่านทาง Facebook Live เป็นช่องทางหาความรู้เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลนิธิได้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวน สิบสอง แปลงจากผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน สี่ คณะ รวมเนื้อที่กว่า ห้าสิบแปด ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมกรรมสิทธิ์ที่ดินของมูลนิธิทั่วประเทศใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัด มีที่ดินจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แปลง คอนโดมิเนียมจำนวน หนึ่ง ห้อง รวมเนื้อที่กว่า หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบแปด ไร่ มูลนิธิได้นำที่ดินไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริ ครอบคลุมด้านการเกษตร ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและพลังงานทดแทน ปัจจุบันมีโครงการที่กำลังดำเนินการและใช้งบประมาณของมูลนิธิจำนวน เจ็ดสิบแปด โครงการ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ในส่วนของปัจจัยการผลิต ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์แก่เกษตรกร เพื่อนำไปประกอบอาชีพและบริโภค รวมถึงเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ผัก และพันธุ์สัตว์ต่างๆ แก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัย ด้านการศึกษาได้พระราชทานทุนการศึกษาของมูลนิธิแก่นักเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงระดับอุดมศึกษา เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้นำความรู้ไปพัฒนาบ้านเกิด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนนิสิตและนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานอยู่ระหว่างการศึกษาอีก หกสิบ คน สำเร็จการศึกษา เก้า คน ด้านสิ่งแวดล้อมเช่นโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยเครื่องกลเติมอากาศของมูลนิธิชัยพัฒนา ได้สำรวจพื้นที่ติดตามประเมินผลและติดตั้งกังหันน้ำชัยพัฒนา และเครื่องกลเติมอากาศกว่า ยี่สิบ แห่ง และซ่อมบำรุงเครื่องให้แก่หน่วยงานจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดตาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยกับทรงให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังชายแดนมาโดยตลอด ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจด้วยความตั้งใจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตลอดจนสร้างความมั่นคงปลอดภัยแก่ประเทศชาติ ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณกองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่ สาม ณ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนกองกำลังผาเมืองณฐานปฏิบัติการบ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนกองกำลังนเรศวรณฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและตรวจเยี่ยมโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปยังศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนแม่สาบตรุณศึกษาซึ่งอยู่บริเวณพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หนึ่งพันสิบห้า ชุดไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน ห้า โครงการได้แก่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านดงเย็น โครงการพัฒนาป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริสวนป่าสิริกิติ์ที่ สิบเอ็ด ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยอมพายและโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมกันนี้ได้มอบเสื้อกันหนาวแก่เด็กเล็กโรงเรียนแม่สาบตรุณศึกษาและเด็กด้อยโอกาสมูลนิธิบ้านสานฝันจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน จากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงพร้อมกับเยี่ยมชมผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการและเยี่ยมบ้านนายเสงี่ยมแสนคำราษฎรในพื้นที่โครงการ โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านแม่ตุงติงจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นศูนย์สาธิตและส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพรวมถึงการพัฒนาและช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆอาทิการส่งเสริมด้านการเกษตรปศุสัตว์ประมงศิลปาชีพและงานอาชีพเสริมรวมทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆจากการดำเนินงานทำให้ราษฎรมีความรู้ในการประกอบอาชีพการเกษตรที่ถูกต้องอนุรักษ์และรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีปัจจุบันมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย แปดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนต่อปีและไม่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปประกอบอาชีพในพื้นที่อื่น มีแหล่งน้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปี นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชุมชนบ้านแม่ตุงติงยังได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการเข้าร่วมประกวดชุมชนรักป่าจัดโดยสำนักงานกปร.ผู้แทนพระองค์เชิญสังฆทานผ้าไตรและเครื่องนุ่งห่มกันหนาวพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์และมอบแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยหนาวโปรดให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แทนพระองค์เชิญสังฆทานและผ้าไตรพระราชทานจำนวนสิบชุดถวายแก่พระสงฆ์ที่วัดสันต้นเปาตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งเชิญเครื่องนุ่งห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน สองร้อย ชุด มอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลแม่ข่าและตำบลอื่นๆในอำเภอฝางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะภัยหนาวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้และเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญถุงยางชีพพระราชทานมอบให้กับผู้แทนสอปตถวายแด่พระภิกษุจำนวนสิบชุดวัดเฉลิม วัดชนเฉลิมเขตและที่พักสงฆ์บ้านทรายทองและมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจำนวนเจ็ดร้อยสี่สิบแปดชุด ขอเชิญเที่ยวชมงานกาชาดออนไลน์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานผลิตภัณฑ์จากฝีมือชาวบ้านเสื้อโปโลสีม่วงตราสัญลักษณ์ผ้าพิมพ์ลายแจกันผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าซึ่งผู้สนใจสามารถเลือกซื้อผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้สมทบทุนสภากาชาดไทยรางสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าและข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์จากโครงการฟาร์มตัวอย่างสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจำหน่ายในราคาย่อมเยาซึ่งสินค้าบางรายการมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นสินค้ามีจำนวนจำกัด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์ผมจินตนัยมีชัยสวัสดีครับ